เด้อค่ะ สู่ผู้สู่คน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
มื้อนี้อาจารย์ต้อมนัดปล่อยเนาะค่ะแล้วก็มีข่าวดีลงณหน้าทอง
อาจารย์เรียกหาด่วนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เขาได้โชคได้ลาภหลายว่าซั่นเอ้า
โอ้
น้องก็บ่เข้าไป
ครับวันนี้ก็อาจารย์เรียกหานะครับผมสำหรับแนวทางเลขตารางเลขสูตรของอาจารย์มีนะครับ
กลาง อืมอืมมีสูตรแล้วก็
สูตรสูตรนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ที่อ่าเขาถูกกันสองสองเจ็ดเนี่ย
อืม
ใช่สูตรนี้ไหมอาจารย์
แม่นจุดสูตรจับ จับคู่
อ๋อ
จับคู่สามจับคู่สามตัวสามสามสามตัว
ครับ เข้าเข้าตรงๆเลยครับอาจารย์
สาม เข้าตรงตรงสองสองเจ็ด
อืม โอ
เจ็ด้เจ็ดสองสองสองเจ็ด
อืม
อ่า
ลูกศิษย์ได้หลายบ่ค่ะ
พระเจ้าก็ได้
เขาเจ้าได้หลาย
อืม ได้หลายอยู่
แต่ว่าสำหรับผู้บ่มีดวงนี่ก็คือมาเปิดดวงซะก่อนเนาะลงณหน้าทอง มาหลายบ่
พระเปิดดวง
ณณเปิดดวง
อาจารย์ ณเปิดดวง
พระเปิดดวงดี
อื
ณเปิดดวงดี
ม
พระเปิดดวงดี
มื้อนั้นเบิกทรัพย์มาเฮ็ดได้คืนอยู่ปู่มื้อนั้น
บารมีปู่ผ้าขาว
อันมามาถวายทำบุญพันหนึ่งแม่นบ่บาดนี้เขาเจ้าถือตำราเขาเจ้าโอนมาร่วมบุญนำเบิกทรัพย์พันหนึ่งแหมได้เงินคืนแหมมื้อนั้นหลังจากลงนะไปเงินเข้าเลยแหม
อืม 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 อืม
อืมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
เออแปลกคือกันค่ะ
เป็นบารมีความเชื่อความศรัทธา
ครับ
มีความศรัทธามีปาฏิหาริย์จงบังเกิด
ครับ
อืมให้มีความศรัทธา มีความเชื่ออ่ามีพลังบวก
อืม
แล้วสิ่งดีๆ เข้ามาในใจในจิตืเราในชีวิตดวงชะตาของเรา
อ ม ครับ
เอ่อหากเรามีเคราะห์มีเข็ญเอ่อเราก็มาเปิดบุญ เปิดบารมีเอ่อเปิดดวง
ครับ
ให้เปิดรับแต่สิ่งดีๆ รับญาณอ่าด้านญาณบวกพลังบวก
ครับ
เข้ามาในจอมขวัญเราจุดกลางกระหม่อมเราสามสิบสองเฮาเก้าสิบสองขวัญอ่าให้ดีอืม
อืมคือว่า FC โทรมาหาอาจารย์นี่ทั้งวันเลยเหรอครับอาจารย์ครับ
ทั้งวันร้อยกว่าสาย
ดู ดูดวงดูดวงทางโทรศัพท์ได้ไหมอาจารย์
ดูดวงต้องเป็นจานเบลอ่าจาน
อ๋อต้องต้องต้องให้
จานเบลดูไพ่ให้
อาจารย์เบลเป็นคนดูผมอ๋อครับ
อ่าเปิดไพ่ให้
ดูทางโทรศัพท์ได้ใช่ไหมครับ
ดูได้
อื มค่าครูนี่เท่าไหร่ครับผม
มันต้องไม่รู้ว่าเท่าไหร่สองร้อยเก้าเก้าหรือสามร้อยเก้าเก้า
โอ้ต้องเดี๋ยว
ต้องถามอาจารย์เบล
ต้องทักหาอาจารย์ดีกว่าเนาะสำหรับคนที่อยากดูดวง
อ่าต้อง อ่า อ่า
สำหรับคนที่อยากจะมาลงนะอะไรเปิดดวงต้องมาเองใช่ไหมครับ
อืม ต้องมาเอง
ต้องมาเอง
อ่าต้องมาเอง
ครับ
มาลงมาลงจุดเอ่อเปิดจุดอ่าแล้วก็เปิดดวงฝ่ามืออ่าเปิด
ครับ อืม ดวงฝ่ามือ
ใช่ดวงฝ่ามือจะมีเส้นลายมือใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าเราลงลงณเพื่อจะเปิด
อืม
เปิดให้ทำอะไรก็จับอะไรก็ดี
ครับ
เป็น
ค่าครูเท่าไหร่ครับผม
ค่าคูณแล้วแต่ศรัทธาเขา
แล้วแต่ศรัทธา
ใช่
ก็คือไม่ได้เรียกร้องเนาะอาจารย์เนาะครับตามกำลังศรัทธานะครับ
ใช่ ตามกำลังศรัทธา
ครับ
คนมาเออมาแล้วเขาก็ชวนเพื่อนมาอีก เขาก็เขาเรียกว่าอะไรเขาปังเขาดี
เฮ็ดแล้วเพิ่นดีขึ้นมันปัง
เออดีขึ้นเฮ็ดแล้วดีขึ้นเฮ็ดแล้วกลับไปกิจการการงานก็ดังก็ดีขึ้นใช่ไหมเออก็ชวนหมู่ชวนพวกมา
เออ โอ้เป็นแบบนี้นะครับ
อ่า อืม
คือชีวิตเขาดีขึ้นใช่ไหมอาจารย์
อ่า
ครับ
แต่ว่าลงไปแล้วเราต้องหนึ่งทาน มีศีลภาวนาสามตัวอย่างอ่ากลับไปเราต้องไปทำบุญ
ครับ
เพื่อเสริมเสริมบุญ
อืม
นั่นแหละศีลก็ให้มีศีลมีสัจจะต่อตนเองมีวินัยในตัวเอง
ครับ
ภาวนาก็คือการสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่บุญกุศล ให้เทวดาที่รักษาตัวเอง
ครับ
ให้มาปกปักรักษา ให้เขามีพลังมีบุญบารมี ให้เขาหนุนนำค้ำจุนธุรกิจการงานตัวเอง ให้เขารักษาดูแลเนี่ยคือการเปิดเราต้องเปิดบุญก่อนเปิดดวงดีคำว่าเปิดณเปิดดวงดีครับณณน้ำณน้ำณดินณพ่อณแม่เออเชิญบรมครูครูบาอาจารย์ลงประสิทธิ์
ครับ ครับ
เพื่อจะให้เป็นบุญเป็นบารมี เป็นขวัญเป็นกำลังใจต่อคนที่มาทำให้ดีให้เจริญ แล้วก็เราก็ไปต่อยอดเอาทีนี้
หลังจากที่ลงเสร็จแล้วมีข้อห้ามอะไรไหมครับอาจารย์ครับ
ข้อห้ามก็รักษาศีลนี่แหละ
อืมรักษาศีล
ใช่รักษาศีลมีวินัย
ครับ
มีสัจจะวาจา
อืม เรื่องกินเรื่องอะไรก็ไม่ได้ห้ามอะไรใช่ไหมครับ
ไม่ได้ห้าม
ครับผม
ไม่ได้ห้าม
อืม
มีศีลนี่แหละ อยู่ในศีลในธรรม
ครับ
แล้วก็จะเจริญขึ้นไป เป็นตามขั้นบันไดไป
ครับวันนี้ก็มี ทีมงานก็จะมาลงนะเปิดด้วงนะครับ
อืม
นะครับผมเอาให้อาจารย์ทำพิธีเลยครับผม
อืมค่ะเดี๋ยวจะค่อยไปเบิ่งสูตรเนาะค่ะเนาะมาได้อันบอกพี่กัดแน่ค่ะอาจารย์
ครับ อ่าพิกัดอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
พิกัดอยู่ที่ดงนาคนคร อ่า ดงนาคนคร
บ้าน บ้านหยังกันนี่เขาเอิ้น
บ้านสร้างแป้น ตำบลสร้างแป้น
จับ GPS มาได้เลย
GPS มาเลย
ดงนาคนคร
ดงนาคนคร ศาลเก่าปู่เกศแก้ว
แล้วอ่า FC จะทักหาทักหาได้ทางไหนติดต่อได้ทางไหนครับอาจารย์ครับ
ที่เบอร์โทรน้องเบลก็ได้น้อง
เบอร์เบอร์อะไรครับอาจารย์
บอกเบอร์โทรให้หน่อย
บอกแน่น้องเบล
เบอร์โทรน้องเบล
ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้าครับ
หกสองหนึ่ง
หกสองหนึ่ง
เจ็ดสองแปดหนึ่ง
เจ็ดสองแปดหนึ่ง
อ่า
ครับ
บางทีอาจารย์ก็ทำพิธีเขาไม่ได้รับ
ครับผม
อ่าบางทีออกงานกล่าวองค์การทำพิธีตั้งศาลไปงานก็ไม่ได้รับ
ก็คือทำ
ต้องให้อาจารย์เบลรับ
ทำได้หลายอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าพิธีกรรมต่างๆได้หมด
พิธีกรรมต่างๆ
อ่า
ครับอ่ะให้อาจารย์ทำพิธีนะครับผมขยับขึ้นไป
บอกว่า
นะโมตาโมสัมมาพุทธังตาติดีด้วยเอ็นดีนะโมพุทธายะมาจิเงินล้านทองทองไหลมาเปิดโมเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะต้องสองสามสี่สี่เข้าไปสิมหาสิบเปิดเลยมาบาโมบาโมนะเปิดโมเปิดเปิดความชัยมหามงคลนะเปิดโมเปิดเปิดด้วยบารมีเป็นมหามงคลนะรวยสัตตุเมกันตรายปิวินาสันตุเสสตุยโนยถายตันติวีปริปนังพันเตสังโฆนะโมพุทธายะธรรมปตาจปะสังตาพระธรรมปสิมหาปสิธรรมปสิมหาปสังฆปสิมหาปสิทธิปสิทธิเมนะรวยโมรวย รวยด้วยนะโมพุทธายะเจริญเจริญสาธุคาริโกจิตตปริโสจิตตังภคินิเมเปิดด้วยเป็นบารมีมงคลชัยมหามงคลจงบังเกิด ให้มีมะมามาเพ่งเพ่งพาพาหาหาลึกลือสาธุ ให้เจริญรุ่งเรืองไปต่อยอดเอาเปิดให้แล้วเปิดบรมครูเปิดทวารตาหูจมูกปากการวิโก ใช้บาตรทำบุญนะก็จะเพิ่มบารมีของเราไปเรื่อยๆนะเฮ็ดหยังก็ตั้งจิตให้มีสัจจะเป็นที่ตั้งแล้วมันก็จะชีวิตจะเปลี่ยนไปแนวทางที่ดี
ครับ
นะ
ศีลข้อห้าจั่งซี้ก็
เออ
ค่ะ
ให้มันได้หอบห้าคอนี่ละ
จ้ะ
เออให้มันได้
แล้วแล้วแม่นบ่คะ
เออ
สาธุอันนี้คือค่าค่ายนี่จั่งใดคะปู่
ตามศรัทธา
อ๋อจ้ะ
อืม ตามศรัทธาแล้วแต่
แกนได้อยู่
อ่า
อืม เอาเอา
มื้อเช้าเขาเจ้าก็มา
อืม
เอาของน้องออมก่อน
ไหว้ปู่
แม่โอนไป
ครับ
อืมเพิ่นก็มาอั่น
เป็นยังไงอาจารย์
ลง
สแกนให้
มาลงทรง
ครับ
เอ่ออยู่นี่ล่ะ
อื
อืมเพิ่นก็จุดธูปไว้
ม ครับ
กระดาษ
ไม่รู้ว่าตัวใดไปเบิ่งเอาอืมธูปอยู่หั้นก็ได้
โอ้เขาเขาเขามาลงทรงเหรอครับอาจารย์
แม่น
ครับ
อืมมาลงว่าบ่เคยมาจักเทื่อว่าซั้น
ครับ
อืม
อืม
สแกนเนาะค่ะปู่
อืม
แต่ว่าวันนี้มีเด็ดกว่านั้นใช่ไหมอาจารย์ คือวันนี้มี
อืม
การเงินการงานปังปัง
อะไรนะครับ เลขลับเหรอครับ หรือว่าเลขอะไรครับอาจารย์ครับ
อ่าอืมเลขตาราง
เลขตาราง
เลขจับ เลขจับคู่คือสองงวดก่อนน่ะ
ออ
ลอง ลองเฮ็ดเบิ่ง
ครับ
มันก็เข้าอยู่ จะมี จะมีสี่เจ็ดหก ห้าเก้าแปด สามเจ็ดเก้า
เป็นชุดสามตัวเหรอครับอาจารย์ครับ
ชุดสามตัว ถ้าสองตัวก็สามสองสองเก้าสอง
อืมสามเจ็ดเก้านี่เลขประจำสำนักหรือเปล่าครับอาจารย์นี่
อันนี้เลขประจำสำนักซับไปซับมา
ใช่ไหมมันเข้าบ่อยเหลือเกินนะ
เข้าเข้าสู้เข้าเข้าเข้าดู
อืมเลขประจำสำนักนะนี่นะผมจำได้นะ
เลขประจำ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ
สัมภาษณ์กันเอานี่ล่ะเพิ่นว่า มีตัวสัมภาษณ์มีตัวเป็นผู้สัมภาษณ์เพิ่น เว้ากันเอาค่ะ
คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสุขๆมันๆสุผู้สุคนเด้อสวัสดีค่ะ
เอา อ่าเดี๋ยว
ผู้ใดอยาก.